สวัสดีค่ะ ก็มาจากเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ค่ะ วันนี้จะมาพูดหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องความรัก
ความรัก ในโรงเรียนเราความรักสามหัวข้อใหญ่ๆที่เกิดขึ้นก็คือ1รักร่วมเพศ2ขาดความอบอุ่นจากพ่อแม่แล้วก็3ความรักระหว่างเพื่อน รักร่วมเพศตื่นตัว รักร่วมเพศ จะเกิดขึ้นก็คือการรักในเพศเดียวกันซึ่งก็คือเพศหญิงเพราะว่าเซนต์โยเซฟคอนแวนต์เป็นโรงเรียนหญิงล้วนแล้วก็จะเกลียดมีความรู้สึกเกลียดเพศตรงข้ามเพราะว่าในสังคมที่เป็นอยู่ก็คือว่าจะอยู่กับเพศเดียวกันเท่านั้นไม่ได้มีอีกมุมมองเกี่ยวกับเพศตรงข้ามแล้วก็จะมีผลกระทบทางจิตใจก็คือถ้าออกไปในสถานที่สังคมที่แปลกใหม่ซึ่งต้องพบกับ คนหลายๆรูปแบบก็จะเกิด การที่ถูกรังเกียจเกิดขึ้นได้
ส่วนไต่ตองก็คืออยู่ในสังคมที่มีแต่เพศเดียวกัน แล้วก็ เป็นการตามกระแสสังคมนี้ก็คือเหมือนกับแบบอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ย เพื่อนเป็นก็แบบ ซึมซาบมาเยอะๆก็เลยแบบเฮ้ยเป็นบ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วก็ตอบโต้นะคะวิธีการที่เราจะตอบโต้ออกไปก็คือเราควรจะเปลี่ยนอุดมคติในการคิดว่าควรจะแบบว่าคิดในเพศตรงข้ามให้ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็พระเยซูเจ้านั้นสร้างชายกับหญิงขึ้นมาคู่กันซึ่งก็ควรจะฝังให้เป็นจิตสำนึกของ วัยรุ่นทุกคน
ส่วนหัวข้อต่อไปก็คือขาดความอบอุ่นจากพ่อแม่ ตื่นตัวก็คือแบบมีปมด้อยในชีวิต ก็คือด้อยจากคนอื่นเขา ก็มีอาการเก็บกด ซึมเศร้า ก็ แยกตัวออกจากเพื่อน อารมณ์ค่อนข้างรุนแรงอะค่ะ
แล้วก็ไต่ตองก็คือว่า สาเหตุก็คือว่าพ่อแม่ไม่มีเวลาให้เพราะแบบต้องทำงานอะไรแบบนี้แล้วก็พ่อแม่แยกทางกัน พ่อแม่ทะเลาะกันทำให้ลูกขาดความอบอุ่นเพราะไม่ได้รับความรัก ที่เหมาะสม ส่วนตอบโต้ก็คือว่าเราก็ ควรจะมานั่งวิเคราะห์ไต่ตองแล้วก็ตอบโต้ออกไปว่าแบบ เนี่ยพ่อแม่ทำงานเพื่อเราไม่มีเวลาให้เราจึงต้องแบบว่าตั้งใจเรียนเพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจ
หัวข้อต่อไปก็คือความรักระหว่างเพื่อน ตื่นตัว ก็เหมือนแบบทะเลาะกันอะไรประมาณเนี้ย ก็แบบไม่ยอมหันหน้าเข้าหากันก็แบบเข้าใจผิดแล้วก็ไม่ยอมปรับความเข้าใจกัน
ไต่ตองก็คือควรมองให้เห็นถึงปัญหาของกันและกันว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นพวกเราถึงทะเลาะกันแล้วก็ คิดถึงมิตรภาพที่ร่วมกันฝ่าฟันกันมา
ตอบโต้คือแก้ปัญหานี้ก็ควรจะหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็มอง อีกมุมหนึ่งของเพื่อนเราเพื่อที่จะได้แบบทำความเข้าใจกันง่ายขึ้น แล้วก็ จะได้แบบกลับมาคืนดีกันเหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะ